สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ก็รวม 3 ลาวนะคะ ลาว VIP ลาวสามัคคี VIP และลาวสตาร์ VIP นะคะ ของวันที่ 24 เดือนตุลาคม 2565 นะคะ ผลของเมื่อวานนะคะ แตก 3 รอบเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ลาว VIP นะคะ ออก 606 และ 76 นะคะ เข้าเด่น 6 วิ่งรูดนะคะ แล้วก็เข้าตัวเจาะ 76 ตรงๆนะคะ ตารางก็เข้า 76 นะคะ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะคะ 057 และ 60 นะคะ เข้าเด่น 7 วิ่งรูดนะคะ ส่วนตัวเจาะเข้า 0660 นะคะ ตารางก็เข้า 60 ค่ะ ส่วนรอบลาวสตาร์ VIP นะคะ 562 และ 50 นะคะ เข้าเด่น 2 และ 0 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้า 26 ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ 2662 แล้วก็เข้าที่ 5005 นะคะ ลาวสตาร์ VIP นี้คือเข้าบนเข้าล่างนะคะ แล้วก็ตารางนี้ก็แตก 3 ตัวนะคะ 562 และ 50 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ที่มีโชคมีลาภนะคะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ 24 นะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ แอดก็ลงให้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ชมก็ไปให้กำลังใจแอดย้อนหลังได้นะคะ ก็จะมีเลขธูปด้วยนะคะ เลขธูปนี้ก็ทั้งลูกแมวแล้วก็ปู่ศรีสุโธนะคะ ตัวเลขชนกันนะคะ วันนี้เนาะ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันทุกๆท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1 ไลค์คือ 1 กำลังใจค่ะ ขอให้เฮงปังๆกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า